สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ถ่าย ขั้นตอนการทำข้าวเหนียวนะคะ เช้ามืดมาก็ตื่นแต่เช้าก่อนไปทำงานนะคะ ทำข้าวเหนียวหน้ามะม่วงค่ะ ก็มีหน้าทุเรียนต่ออีกเนาะปีนี้ก็โชคดีที่มะม่วงเยอะ ก็เลยได้ข้าวเหนียวเยอะหน่อยก็โชคดีไปเป็น เหมือนเป็นเงินโบนัส ให้มี รายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวนะคะ มรดกพ่อค่ะ สูตรของพ่อให้ไว้นะคะ ก็ เช้ามืดมาก็ตื่นกันตี 3ตี 4ทำข้าวเหนียวส่งนะคะ ก็จะมีลูกค้าที่มารับนะคะ ก็ ทำช่วงหน้าข้าวเหนียวหน้ามะม่วงนะคะ ก็ปีนี้ก็อธิษฐานไว้ขอให้มีมะม่วงเยอะๆ แล้วก็มีเยอะจริงๆนะคะ ก็ ยอดขายก็ดีนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ให้มีความสุขทานให้อร่อย แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้ปลอดภัยนะคะ คิดอะไรที่ดีแล้วขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ กราบขอบพระคุณที่ ให้การสนับสนุนทั้งลูกค้าที่ อุดหนุนข้าวเหนียว แล้วก็ลูกค้า <laughs> แล้วก็ คนที่เข้ามาดูมาชม คลิปของ อันนี้ช่องมาลัยมาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ยังมีช่อง ศรีธนชัยอีกช่องหนึ่งแล้วก็ มีช่อง บ้านนี้มีรักก็ยังไม่ได้ลงอะไรนะคะ ก็นานมาแล้วก็อยากลงอยู่นะคะ จะพยายามนะคะ เนื่องจากว่าทำงานด้วย แล้วก็มีงานบ้าน แล้วก็มีทำข้าวเหนียวด้วย แล้วก็มี รับส่งลูกสาวที่ไปโรงเรียนด้วยนะคะ ก็ จะพยายามลงให้ครบนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ สิ่งใดที่ดีแล้วก็จะพยายามปรับปรุงนะคะ แต่สิ่งใดที่ไม่ดีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหนูก็กราบขออโหสิกรรมนะคะกราบขออโหสิกรรมจริงๆ ไม่มีเจตนาที่จะ ทำร้ายผู้ใด แต่ด้วยบางครั้งก็ มีเผลอบ้างก็อภัยให้หนูด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับลูกค้าที่อุดหนุนนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็หนูทำบุญที่ใดก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านได้บุญนะคะ แล้วก็ผู้ชมช่อง YouTube ของหนูก็ขอให้ได้บุญด้วยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วความสุขนั้นก็คืนมายังครอบครัวหนูทุกวันอยู่แล้ว ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมแล้วก็มาอุดหนุนสินค้าของหนู โชคดีมีความสุขร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะ